All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับกลับมาพบกันกับช่วงของรถดีรถเด่นนะครับเห็นผมนั่งประจำการแบบนี้นะครับแต่บอกเลยว่ารถสวยๆรถดีๆยังมีให้เลือกแน่นอนครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ยังไม่คลี่คลายนะครับภาครัฐก็ยังมีการคุมกันอย่างเข้มงวด เพราะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจริงๆต้องเป็นช่วงของงาน Fast Auto Show Thailand ซึ่งต้องนับถอยหลังกันแล้วแหละแต่ว่าในปีนี้เนี่ยกำลังมองหาวันที่เหมาะสมต่อไปแต่ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีการรับประกันคุณภาพสภาพสวยใช้งานได้เป็นอย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับติดตามในช่วงของรถดีรถเด่นนี่แหละเพราะรถที่เอามาแนะนำกันก็คือบรรดาผู้ประกอบการชั้นนำของประเทศไทยที่ร่วมออกงาน Fast Auto Show Thailand ยิ่งไปกว่านั้นครับใครที่ดูอยู่แล้วไม่แน่ใจไม่อยากติดต่อไปหาเต็นท์รถโดยตรงกลัวจะผิดพลาด ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับแจ้งชื่อของคุณ เบอร์ติดต่อกลับ แล้วก็ จะให้ดีก็แคบลงซะหน่อย สนใจรถคันไหนที่ชมไปหรืออยากได้รถคันไหนประเภทไหนอย่างไรเดี๋ยวให้ทีมงานเป็นตัวกลางประสานงานให้จะได้มั่นใจว่าได้รถยนต์มือสองที่มีการรับประกันคุณภาพ ครับรวมไปถึง ใครที่ไม่มั่นใจอีก อยากจะเพิ่มความมั่นใจวันที่ไปรับรถวันที่ไปออกรถอยากให้ผมไปมอบรถด้วยตัวเอง อยากให้ผมไปช่วยดูรถยืนยันด้วยว่ารถสวยรถดีด้วยตัวเอง บอกมาได้ แจ้งมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับเพราะว่าเรา เป็นคนคัดผู้ประกอบการที่ดีผู้ประกอบการที่ดีเขาคัดรถที่ดีมาให้ได้ราคาที่เหมาะสมสมเหตุสมผลคุณก็ได้รถไปใช้งานอย่างสบายใจนะครับ วันนี้เป็นหนึ่งผู้ประกอบการต้องบอกว่าเป็นระดับชั้นนำเลยนะครับ มี 2 สาขาด้วยกัน สาขา1เนี่ยอยู่ที่แคราย สาขา 2 อยู่ที่ตรงพระนั่งเกล้านะครับสำหรับ A.T Carsale ครับ พูดถึง A.T Carsale นี่ ย้อนไปนิดนึงนะฮะ นอกจากไปดูรถเนี่ยแนะนำว่าอย่าลืมไปทานอาหารที่ AT Cafe นะครับ ผมไปถ่ายรายการมานี่อาหารอย่างนี้เลยนะครับ อยากให้ไปลองชิมกัน คันแรกนะครับที่เอามาแนะนำกันจาก A.T Carsale คันนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ เห็นภาพขึ้นอยู่เนี่ย ราคาตั้งจริงๆเขา 999,000 บาท เอาราคาพิเศษมาให้ 949,000 บาท รายละเอียดของรถทั่วๆไปเนี่ยไปหาดูได้กันอยู่แล้ว แต่ผม brief ให้ฟังคร่าวๆก่อน คันนี้เป็น Hyundai H1 ครับ เป็น H1 2.5 Deluxe นะครับ เป็นปี 2017 นะ แน่นอนรถตู้รถใช้งานรถครอบครัวแบบนี้ไมล์อาจจะเยอะครับ ขึ้นแสนโลไปแล้วนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเวลารถไมล์เยอะๆ อย่าเพิ่งไปกลัว ให้ดูก่อนว่าสเปคโอเคไหม ชอบไหม ไมล์เยอะๆ ประวัติการซ่อมบำรุงดูแลรักษาดีหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือกรถไมล์น้อยวิ่งมา 30,000 40,000 โล แต่ตั้งแต่ออกศูนย์ไม่เคยเข้าไปเช็คอะไรเลยอะ่ะใช้อย่างเดียว อันนี้ไมล์น้อยแบบนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าบอกวิ่งเป็นแสนโลทุกๆหมื่นกิโลมีประวัติบอกได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบ เกียร์มีปัญหาปุ๊บเข้าไป service เข้าไปทำการเคลมทันที อย่างนี้ก็ไว้ใจได้นะครับ โดยรถคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงตอนออกมาเนี่ยอยู่ที่1.6 ล้านกว่า เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าประหยัดไปเกือบครึ่งนะครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจก็ติดต่อไปที่ A.T Carsale ก็ได้ หรือติดต่อมาที่เราก็ได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี่แหละนะครับ อยากจะได้รถคันนี้โทรมาหรือถ้าเจ้าหน้าที่ติดสายไม่ได้รับส่งเป็น SMS มาครับนะฮะ add ไลน์ก็ได้ ส่งไลน์มาหรือส่งเป็น SMS มา ชื่อเบอร์โทรติดต่อกลับของคุณนะครับ แล้วรถที่คุณสนใจ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เป็นคนประสานงานให้นะครับ ยังไม่หมดครับ พูดถึงรถไมล์น้อยไมล์เยอะ เอาคู่นี้มาให้ดูครับ มี BMW X1 ครับ เป็น X1 2.0 S Drive Diesel นะครับ M Sport ต้องบอกว่านี่เดี๋ยวผมเปิดสลับอีกคันให้ดู คันหนึ่งสีขาว คันหนึ่งสีดำ เห็นไหมฮะ ต้องบอกว่าเหมือนกันเลยนะ ราคา 1,449,000 บาท นี่ลดลงมา100,000นะ เพราะราคาตั้งจริง1.5 ล้านกว่านะครับ ราคาตั้งเท่ากัน ลดลงมาก็ลดให้ราคาเท่ากันคำถามหลายคนถามว่าทำไมคันสีขาวเนี่ยปี 2018 คันสีดำปี 2017 เดี๋ยวให้ภาพขึ้นให้ดูคู่กันเลยนะครับ เปรียบเทียบขึ้นคู่กันเลยทำไมปี 2018 กับปี 2017 เฮ้ยทำไมราคามันเท่ากันได้ยังไงคุณบอม ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่ารถปี 2018 คือคันสีขาวเนี่ยวิ่งมา 84,000 กิโล นะครับในขณะที่ปีเก่ากว่าคือปี 2017 สีดำเนี่ยเขาวิ่งมา 78,000 กิโล ต่างกันอยู่ประมาณ 6,000 โล นี่คือเรื่องของความแตกต่าง นะครับถ้าไม่เท่ากันคันสีดำเนี่ยแน่นอนตามธรรมชาติปีต่างกันวิ่งแต่วิ่งเยอะเท่ากันเนี่ยปีที่เก่ากว่ามันต้องถูกกว่าเล็กน้อยอยู่แล้ว แต่อันนี้ในเงื่อนไขนี้มันพอๆกันนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ออกใหม่เนี่ย2 ล้านกว่าครับวันนี้ประหยัดไปล้านหนึ่ง กลมๆรถปี 2017 รถปี 2018 นะครับ ไปขอเช็ครายละเอียดดูได้ว่ายังมีรับประกัน BSI อยู่หรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจสนใจจริงๆติดต่อผ่านเราก็ได้หรือจะติดต่อตรงไปที่ AT Carsale ก็ได้นะครับ คุยกับพี่อาร์ตคุยกับทีมงานได้เลย โทรไปบอกได้เลยนะครับว่า มีรถคันนี้ดูจากรายการสนใจ หรือจะเช็คกับเราและให้เราเช็คให้ก็ไม่มีปัญหา สำคัญที่สุดเลยคือ รถทุกคันสภาพดีครับ ถัดมาเป็นรถที่ หลายคนบอกว่า ทำไม น่าสนใจสำหรับ Mercedes-Benz E350 AMG ครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น ตัว ปี 2019 นะครับ ป้ายแดงนี่4 ล้าน 2นี่ผมให้ดูรูปภาพนะครับ ป้ายแดงนี่4 ล้าน 2นะแต่ตอนนี้มือ 2 เหลือ2 ล้าน 7นะครับลดไป 50,000 เดิมเขาตั้งไว้ 2799 อันนี้เอามาปล่อย 2749 ราคาพิเศษ เพราะว่าอยู่ในช่วงของงาน Fast Auto Show Thailand รถพวกนี้นี่จริงๆแล้วเตรียมเข้างาน Fast Auto Show Thailand นะครับ นะเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของโควิดซะก่อนเพราะนั้นเราก็เอามานำเสนอให้ ได้ชมกันนะครับดูสภาพห้องเครื่องสวยๆภายในกริบๆเลยนะครับเบาะนั่งอะไรนี่ยังเพียบพร้อมสมบูรณ์ดีหมดทุกอย่าง คันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบ plug-in hybrid นะครับ plug-in hybrid เนี่ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จไฟ ใช้ไฟหมดปุ๊บเครื่องยนต์เติมน้ำมันมันก็ทำงานต่ออยากประหยัดมากๆเคล็ดลับของ plug-in hybrid คือถ้าอยากประหยัดมากๆต้องขยันชาร์จไฟ ให้ไฟใช้เยอะๆเท่านั้นเองนะครับ ก็คันนี้วิ่งมา 7,000 กิโลเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับคันสุดท้าย เก็บทีเด็ดไว้สุดท้ายเนี่ยครับสำหรับคันนี้ GLE 500e ครับ เป็นรถ SUV แบบ Plug-in Hybrid คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ ก็ต้องบอกว่า Plug-in Hybrid ก็ทำงานร่วมกัน ระหว่างตัวเครื่องเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าข้อดีคือแรงแล้วก็ได้ประหยัดนะครับ ตอนนี้รุ่นใหม่ออกไปแล้ว รุ่นใหม่ที่เราเคยมาผมเคยเอามาทดสอบนั้นเป็น GLE ที่เป็นดีเซล Plug-in Hybrid อันนี้รุ่นก่อนก็จะเป็นเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ ราคาตั้งนี่ลดให้ 200,000 เลยนะครับ ทาง AT Carsale บอกเดิมตั้งไว้ 299 นี่ลดให้เหลือ 2799 นะครับ รถใหม่ป้ายแดงก็ จริงๆอยู่ราคาอยู่ที่ 499 ถูกลงไป 2 ล้าน นะครับ รถเพิ่ง 3 ปีเท่านั้นเอง ก็ใช้งานมา 34,000 กิโลนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สีก็เป็นสียอดนิยม สีบรอนซ์เงิน นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้อย่างที่ขึ้นให้ดูอยู่นะครับ ก็เป็น รถจากผู้ประกอบการ รายใหญ่ที่ออกงาน Fast Auto Show Thailand เป็นประจำ มีทั้งที่สาขาพระนั่งเกล้าแล้วก็ที่สาขาแคราย อยากเข้าไปดูรถก็เข้าไปดูได้ที่ www.atcarsale.com นะครับ อยากได้ความมั่นใจ อยากให้ ไปดู อยากให้ไปเช็คนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดคือวันที่ตัดสินใจอยากจะรับรถจริงๆ ผมต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามีคุณผู้ชมบางท่าน ติดต่อไปผู้ประกอบการบางรายบอกเขาตัดสินใจซื้อ แต่เงื่อนไขสุดท้ายเลยคือถ้าจะซื้อเนี่ย ต้องมีทางทีมงานหรือมีผม ไปยืนยันด้วยว่าใช่รถคันนี้แน่ ก็ยินดีนะครับ ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องราวของรถมือสองเป็นเรื่องง่ายๆ ขอแค่คุณเข้าใจ แล้วคุณจะได้รถใช้งานอย่างถูกต้องในราคาสบายกระเป๋าแน่นอนครับ